สวัสดีค่ะ สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot De Nlin นะคะ วันนี้พี่หมอทำคลิปพลังงานของชาวราศีมีน ราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนา ราศีมีนเป็นราศีธาตุน้ำ จะมีจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ มีแรงบันดาลใจ มีความอ่อนโยนและอ่อนไหว มีความเห็นอกเห็นใจ มีไอเดีย ความรักมีความโรแมนติก จิตใต้สำนึกมีสัมผัสที่หก มีสิ่งเร้นลับต่างๆ การกำเนิดความคิด การเสียสละ การได้รับความรัก และการให้ความรักแก่คนทั่วไป มีมีความเจ้าชู้ มีเสน่ห์ ส่วนไพ่ที่พี่หมอจะเปิดพลังงานเป็นพลังงานทั่วไป อาจจะตรงกับใครหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ และพลังงานสามารถที่จะสลับเรื่องราวของคนทั้งสองคนได้ เรามาดูกันว่าที่ผ่านมามีนเจอความรักแบบใดมาบ้าง เรามาดูไพ่ของมีนนะคะ ไพ่ใบแรกของมีน เป็นไพ่หกคทานะคะ ไพ่ใบที่สอง เป็นไพ่สี่ดาบ ไพ่ใบที่สาม เป็นไพ่เจ็ดดาบ ไพ่ใบที่สี่ เป็นไพ่แปดถ้วย และไพ่ใบที่ห้า เป็นไพ่ Nine of Swords สิ่งที่มีนเจอมา มีนเจอการโกหก การหลอกลวง การทำอะไรที่ซ่อนเร้น ไม่เปิดเผย หลบหลบซ่อนๆ ซึ่งมีนก็เครียดมาก คือตอนนี้ที่ผ่านมาคือมีนต้องใช้ ต้องใช้สติมาก ต้องใช้สติไต่ตอง แต่มีนเป็นคนฉลาด มีมีมีความคิด มีนจึงตัดสินใจ ตัดสินใจที่จะไปข้างหน้าแล้ว มีนจะไปข้างหน้าแล้ว โดยมีนจะยอมทิ้งอดีต มีนจะตัดใจแล้วก็ทิ้งอดีต แล้วก็เดินออกมา โดยข้างหน้าที่มีนเข้าไปอ่ะ จะมีคนให้ความช่วยเหลือ มีนเป็นอย่างดี มีนมีความตั้งใจ ที่จะทิ้งอดีตแล้วก็เดินออกมา คือมีนเดินออกมาจากปัญหาแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดู คนที่มีนคิดถึงอยู่ ว่าที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไร เรามาดูไพ่ใบแรกของเขา เป็นไพ่ The Hermit ส่วนไพ่ใบที่สองเป็นไพ่ Ace of Wands ไพ่ใบที่สาม Queen of Pentacles และไพ่ใบที่สี่ Queen of Wands ใบที่ห้า Knight of Wands คือคนที่มีนคิดถึงอยู่ เขา มีคนใหม่แล้วนะคะ เขามีเสน่หา มีพลัง ในการที่เขาจะไปหากัน คือเขาควบม้าไปเลยค่ะ เขาคิดมาแล้วอะ เขาคิดมาแล้ว ว่าเขาต้องการใคร คนที่เขาต้องการ เขามีความมั่นคง เป็นตัวของตัวเอง แต่คนนี้เขาได้ทุกอย่างมาเพราะว่า เขาเป็นคน มีเล่ห์เหลี่ยมอะ แพรวๆแล้วก็เป็นคนที่แบบ เขามีทั้งสีขาวและสีดำอยู่ในตัว เขาสามารถทำได้ทุกอย่างอะเพื่อสิ่งที่เขามุ่งหวัง เรามาดูต่อไป หลังจากที่มีนผ่านเหตุการณ์ เรื่องราวต่างๆมา แล้วเดือนมิถุนาเนี้ยตอนนี้ มีนเป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรก เป็นไพ่สามเหรียญ ไพ่ใบที่สอง Page of Swords ไพ่ใบที่สาม Queen of Wands แล้วก็ไพ่ใบที่สี่เป็นไพ่สิบถ้วย ส่วนไพ่ใบที่ห้าเป็นไพ่ห้าดาบ สถานการณ์ของมีนในเดือนมิถุนายนนี้ มีนกลายเป็นคนที่แบบขี้ระแวงอะ กลัว คือเป็นคนกลัวความรักไปเลยอะ คือตอนนี้ต้องการที่แบบจะอยู่คนเดียวอะ ไม่กล้ามีใครแล้วอะ แต่มีน มีคนดีๆเข้ามาช่วยเหลือคุณอยู่นะ บุคคลคนนี้อยู่ในที่ทำงานของคุณนั่นแหละ มีน เขาเป็นคนมีศักยภาพ เป็นคนที่ให้คำปรึกษามีนได้ทุกเรื่อง คอยแนะนำ คอยส่งเสริม คอยชี้แนะมีน มีนลองสังเกตดีๆนะ คนข้างๆมีนในที่ทำงาน อาจจะเป็นระดับหัวหน้า หรือเป็นคนที่มีความคิด เขาเป็นคนฉลาด เล่ห์เหลี่ยมเยอะ เขาเป็นคนที่สามารถที่จะแบบ คือไม่ได้ไม่ได้ตรงๆ ก็คือจะมีเทคนิคอะที่จะไปถึงเป้าหมายที่เขาได้คิดและตั้งใจไว้ ซึ่งเขาก็คือไม่ได้หวงความรู้ที่เขามีเลยนะ กับมีนอะเขาสอนเทคนิค เขาช่วยเหลือ เขาดูแลมีนทุกอย่าง มีนน่าจะรู้อยู่ว่าเขาคือใคร แต่มีนน่ะไม่เปิดใจ เพราะมีนน่ะยังกลัวเจ็บ กับอีกสิ่งหนึ่งก็คือ ใจมีนยังไม่นิ่งอ่ะ ยังหันกลับไปแบบมีความหวังกับอดีตอยู่อ่ะ ถ้ามีนเปิดใจ มีนจะมีความสุขมีนจะมีครอบครัวที่มีความสุข มีนลองหันมามองคนข้างๆดูนะ ในเดือนมิถุนายนนี้ลองสังเกตดู นะคะ แล้วเรามาดู คนที่มีนคิดถึงอยู่ว่าในเดือนมิถุนายนนี้ เขาเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูไพ่ใบแรกของเขา ไพ่ใบแรกของเขาคือ เป็นสี่คทา ไพ่ใบที่สองเป็นสเตน ไพ่ใบที่สาม The Empress ไพ่ใบที่สี่ไพ่เจ็ดเหรียญ แล้วก็ไพ่ใบที่ห้าเป็น The Moon มีนคนที่มีนคิดถึงอ่ะ เขาเหนื่อยอยู่นะ เขาคิดและเขาคาดหวัง ว่าเขาจะได้แต่งงานได้มีความสุขกับ The Empress แต่สิ่งที่เขาคิดและคาดหวังอ่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่เขา คิดไว้เลยอ่ะ มันมี The Moon เข้ามา เขาเป็นได้แค่เงาอ่ะ เขาได้เป็นเป็นได้แค่เงาของ The Empress เขาเป็น แค่ได้แค่คนลับๆอยู่ในความลับ เปิดเผยไม่ได้ เขาเครียดนะเนี่ย เขาเครียดแล้วเขาเหนื่อยมาก เขาเหนื่อยมากอะ ถึงเขาจะฉลาดยังไงก็แล้วแต่ เขาก็ต้องคอยแก้ปัญหาแล้วก็คือเขาเหนื่อยอะเหนื่อยกับความรักครั้งนี้มากอะ เขาคิดนะเนี่ยตอนนี้เขาคิดอยู่ เขากำลังคิดเขาตึกตองอยู่ว่า เขาจะเอายังไง กับความรักครั้งนี้ เพราะสิ่งที่เขาได้รับก็คือมันไม่ใช่สิ่งที่เขาคิดมาตั้งแต่แรก เขาไปเจอความรักที่แบบ ไม่เปิดเผยแล้วอะซ่อนเร้น มีอะไรที่แบบ เป็นได้แค่เงาอะค่ะ คนที่มีคิดถึงอยู่นะคะเขาเป็นได้แค่เงา เรามาดู บทสรุปของมีนดิ บทสรุปของมีนดิว่า มีนเป็นยังไงบ้างณตอนนี้ เรื่องของมีนกับคนที่มีน คิดอยู่ ไพ่ใบแรก เป็นห้าเหรียญนะ เอ้ยห้าถ้วย ส่วนไพ่ใบที่สอง สามดาบ หนักเลยมีน ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเนาะ ส่วนไพ่ใบที่สาม The Hangman ไพ่ใบที่สี่ The Emperor ไพ่ใบที่ห้า สิบเหรียญ มีนโดนเทโดนทิ้งมา โดนแทงข้างหลัง อกหักแบบ เจ็บอะเนาะมีน เจ็บอะ ถูกเทถูกทิ้งมาจนแบบ ไปต่อไม่ถูกเลยอะ คือตอนนี้ขอหยุดนิ่งก่อน ขอคิดขอทบทวนก่อนว่าจะเอาไงกับชีวิต มีน มีนอย่าคิดนาน มีนลุกขึ้นมา มีนลุกขึ้นมานะ มีนมีคนไกลๆรออยู่ เขาคนนี้เป็นคน ต่างชาติได้ ต่างจังหวัด ต่างถิ่นต่างแดน เขาจะเป็นผู้ใหญ่กว่ามีน เขามีวุฒิภาวะสูง เป็นคนมีหน้าที่การงานที่มั่นคง รับราชการได้มีตำแหน่ง เป็นเจ้าของกิจการได้ คนนี้เขาพร้อมทุกอย่าง เขาจะทำให้มีมีความสุข มีครอบครัวที่อบอุ่น มีทุกๆอย่างที่มีนเคยอยากได้ มีความรักให้ เพียงแค่มีน ลุกขึ้นให้ไว แล้วก็มอง ไปรอบๆข้างตัวเอง แล้วมีนจะเจอ คนคนนั้นที่เขารอมีนอยู่ มีนลุกขึ้นให้ไวนะ ลืมอดีตให้ไว แล้วพลังงานดีๆ จะเปิดรับมีน ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ธาตุอะไรราศีอะไร ที่มีความเกี่ยวข้องกับมีน ก็จะมีทั้งธาตุไฟ เมษสิงห์ ธนู ธาตุดิน พฤษภกันมังกร มีธาตุลม กุม เมถุนตุล ธาตุน้ำก็มีนะคะ มีนด้วยกันเอง มีนเปิดใจนะคะ ได้รับพลังงานดีๆเข้ามา คลิปนี้พี่หมอก็ขอบคุณมากๆนะคะ พี่หมอฝากช่อง Tarot De Nlin ด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้พี่หมอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ